สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ค่ะ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า คุณกำลังดึงดูดใคร เข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต คุณกำลังดึงดูดใคร เข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต จะมีหน้าไพ่เลือกทั้งหมดสี่ใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม ไพ่ใบที่สี่ ให้เพื่อนๆทำสมาธิ ปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร ราชินีพระจันทร์ ราชาถือถ้วย สิบเหรียญ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณนะคะ ที่จะเข้ามาด้วยแรงดึงดูดแห่งหัวใจของคุณนะคะ จะเป็นคนที่คุณเฝ้าอธิษฐานให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าสิ่งที่สามารถดลบันดาลให้คุณได้พบกับความสุขความสมหวังในชีวิตรักนะคะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ คุณอธิษฐานให้หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความมั่นคงที่จะมอบให้กับคุณค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะผ่านเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่าผ่านเหตุการณ์ที่ทำร้ายจิตใจของคุณ อาจจะเป็นการทำร้ายในเรื่องของความรัก ทำร้ายในเรื่องของความไม่เข้าใจกัน หรือว่าทำร้ายในเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆภายในครอบครัวนะคะ ดังนั้นคนที่คุณเฝ้าอธิษฐานเฝ้ารอ จะต้องเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุข และเป็นคนที่ทำให้คุณมีความมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ มั่นคงทั้งปัจจัยสี่และมั่นคงทั้งความรู้สึกนะคะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับหน้าที่การงานทางด้านการเงิน หรือว่าทำทางด้านเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการชโลมจิตใจก็ได้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักค่ะ เป็นราชาถือถ้วยเลยนะคะ และมีความมั่นคงทางฐานะทางด้านการเงินด้วยค่ะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ และท่านดลบันดาลให้คุณได้เจอกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ Justice The Lover และเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะเข้ามาพร้อมกับความถูกต้องความรักที่มั่นคงด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความถูกต้องทางด้านกฎหมาย หรือว่าความถูกต้องทางด้านศีลธรรมนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นมีพร้อมให้คุณอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ ซึ่งคุณนั้นจะได้เจอกับเขาหรือเธอคนนั้นเร็วๆนี้นะคะ การที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะได้เจอกันนะคะ อาจจะเป็นการส่องสื่อกันทางด้านโซเชียลก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ มีดวงตาที่สอดส่องออกมา หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานเกี่ยวกับข้าราชการในศาลปกครองศาลยุติธรรมก็ได้นะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีโอกาสได้พบกันในสถานที่ทางราชการ หรือว่าสถานที่ทางด้านการเงินก็ได้นะคะ มีโอกาสได้ทั้งสองแบบค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนที่คุณคอยรู้จัก ให้เขาหรือเธอคนนั้นเข้ามาหาคุณเป็นคู่แท้คู่ชีวิต และเร็วๆนี้คุณจะได้สมหวังอย่างที่คุณต้องการค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตด้วยแรงอธิษฐาน แรงดึงดูดแห่งรักในหัวใจของคุณนะคะ เรามารับชมรับฟังกันนะคะ ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าหรือว่าความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรบ้าง มารับชมรับฟังกันเลยนะคะได้ไพ่การแสดงออกในเรื่องของความรักนะคะ ขอให้คุณแสดงออกอย่างเต็มที่นะคะ เพราะว่าเป็นผลดีกับคุณทั้งสองฝ่ายค่ะ มีแต่ความสุข มีแต่ความหอมหวานซึ่งกันและกันนะคะ ได้ไพ่คำร้องขอ ขอให้คุณอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งท่านจะส่งคนที่คุณร้องขอให้มาเป็นคู่กับคุณ ให้มาเป็นรักแท้ ให้มาเป็นคู่โซลเมทของคุณนะคะได้ไพ่การเปิดใจนะคะ บางครั้งการที่มีใครสักคนเข้ามาเป็นคนรัก เข้ามาเป็นคู่รัก หรือว่าเข้ามาเป็นโซลเมทของคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณต้องการ หรือว่าอาจจะไม่ใช่สเปคอย่างที่คุณคาดหวังไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าคุณมองส่วนดีๆของเขา และยอมรับซึ่งกันและกัน และปรับปรุงเปลี่ยนแปลง จะทำให้เขาหรือเธอคนนั้นกลายเป็นคู่รักคู่ชีวิต คู่แท้คู่โซลเมทที่สมบูรณ์แบบได้ค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ของที่หนึ่ง มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปแว่นขยาย รูปพีระมิด รูปเข็มวัดนะคะ แล้วก็รูปเครื่องหมายถูก รูปต้นไม้สูงใหญ่ ใคร ที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาให้เป็นคู่แท้คู่ชีวิตนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะมีการติดตามส่องดูคุณทุกช่องทางค่ะ ด้วยความคิดถึงด้วยความรักนะคะ และเขาจะนำสิ่งมีค่าสิ่งที่เป็นของขวัญเปรียบเสมือนทรัพย์สมบัติ ที่ซ่อนตัวอยู่ในขุมทรัพย์ฟาโรห์นะคะนำมามอบให้กับคุณค่ะ เขาจะให้ความอบอุ่นให้ความร่มเย็น เป็นต้นไม้ใหญ่ให้คุณพักพิงผ่อนคลายนะคะ และเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องมีความสมบูรณ์แบบค่ะ และเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ตายตัวหรือมาตรฐานวัดอะไรในตัวคุณทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าเขารักคุณด้วยความรักที่เป็นความรัก จากส่วนลึกของหัวใจนะคะ เขาหรือเธอคนนั้น พร้อมที่จะยอมทำทุกอย่างให้กับคุณ และพร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุขมากที่สุดค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีพฤษภ ราศีธนู ราศีเมถุน ราศีกัน ราศีสิงห์ หรือว่าราศีพิจิกก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร A O T D E R K M แล้วก็ G ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร The Hermit สามดาบ The Empress คนที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณนะคะ คุณจะดึงดูดเขามาด้วยพลังงานแห่งความเรียนรู้นะคะ อาจจะเป็นด้วยสาเหตุที่ว่าคุณนั้นผ่านการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นความรักที่เจ็บปวด อาจจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้า หรือว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาทำให้ชีวิตรักชีวิตครอบครัวมีการแตกสลาย หรือว่ามีการเลิกลา มีการห่างไกลนะคะ คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเอง และเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตที่มีสถานภาพเป็นอยู่ณปัจจุบันให้มีความสุขกับสิ่งที่ผ่านมาให้ได้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า ช่วงระยะเวลานี้หรือว่าขณะนี้คุณอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือไม่ก็เป็นคนที่ ครองตัวสถานะด้วยความเป็นโสดที่มีความสุขกับการเรียนรู้สิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาที่เป็นบทเรียนอันมีค่าทำให้คุณสามารถปรับใช้นำมาพัฒนาตัวเองให้ตัวเองมีพลังงาน เพื่อเรียกสิ่งต่างๆที่เป็นพลังงานบวกให้เข้ากลับมาในชีวิตนะคะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ผ่านเหตุการณ์เช่นเดียวกับคุณค่ะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าคนที่ผ่านการหย่าร้างมาแล้วก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานทางด้านสายวิชาการเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ หรือไม่ก็เป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้านายคน ผู้ใหญ่ใจดีและมีจิตใจที่ อ่อนโยนห่วงใยและช่วยเหลือดูแลนะคะ สองไม้เท้า สองถ้วย ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะเข้ามาดูแลจับมือคุณประคับประคองเหมือนไม้เท้าสองอันนี้ค่ะ อยู่เคียงข้างไปด้วยกันตลอดไปนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะมีความรักที่เต็มเปี่ยมให้กับคุณค่ะ เนื่องจากมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และมีการเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันนะคะทำให้ชีวิตรักหรือชีวิตคู่มีความมั่นคง มีความยั่งยืนและอยู่กันอย่างยาวนานนะคะ ซึ่งคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะได้เจอกันในสถานที่ทำงานก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อาจจะเป็นวัดวาอาราม หรือไม่ก็โบสถ์มัสยิด หรือไม่ก็งานพิธีกรรมทางศาสนาก็ได้นะคะ การที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นได้เข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตกัน เพราะว่าคุณมีแรงดึงดูดแห่งการเรียนรู้นะคะ ดึงดูดให้เขาหรือเธอคนนั้นเข้ามา เรามารับชมรับฟังความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ได้ไพ่รีทีทนะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะหลบหนีความวุ่นวาย หลบเลี่ยงการติดต่อสื่อสารจากสิ่งต่างๆ เพื่อมาใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังก็ได้นะคะ ได้ไพ่ passion นะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นต่างมี passion ต่อกันนะคะ เป็นความหลงใหล เป็นความรัก เป็นความเสน่หาซึ่งกันและกันค่ะไพ่ความรักตัวเองนะคะ ถ้าคุณมีความรักในตัวเอง มีความศรัทธา มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ คุณสามารถส่งความรักหรือว่าส่งมอบสิ่งดีๆ ทำให้เขาหรือเธอคนนั้นได้รับสิ่งดีๆ ที่คุณมอบให้อยู่ตลอดเวลาค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้าง ให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง มารับชมรับฟังกันเลยนะคะพี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปลูกศร รูปห่วงบาสเกตบอลนะคะ รูปสัญลักษณ์นอนหลับ ใยแมงมุม และพินอคคิโอจมูกยาวนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณด้วยแรงดึงดูดของคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะมีเป้าหมายคือคนคนเดียวค่ะ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณนะคะเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย หรือว่าชอบเล่นกีฬาบาสเกตบอล หรือว่าคลั่งไคล้กีฬา และมีความสุขในการเล่นกีฬานะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะทำให้คุณนอนหลับ มีแต่ความสุข มีแต่ความสบายค่ะ เขามีความห่วงใยดูแลคุณนะคะ เพราะว่าสายใยรักที่เขามอบให้คุณทำไปด้วยความเต็มใจ และความเป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะ และรูปพินอคคิโอจมูกยาว เขาหรือเธอคนนั้นนะคะจะมีคำพูดที่จริงใจภายในจิตใจของเขา มีแต่ความจริงที่จะมอบให้กับคุณค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีเมษ ราศีพิจิก ราศีมังกร หรือว่าราศีมีนก็ได้นะคะชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร E S A M L L C และก็ B ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร The Tower ห้าเหรียญ หนึ่งไม้เท้า ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พลังงานความรักของคุณมีแต่ความท้อแท้ มีแต่ความเบื่อหน่าย และมีแต่ความเป็นภาระซึ่งกันและกันนะคะ อาจจะเป็นภาระทางหน้าที่สังคม ภาระทางหน้าที่การงาน หรือว่าภาระทาง สภาพจิตใจที่มีแต่ความท้อแท้นะคะ จึงมีการตัดจบความสัมพันธ์ หรือว่ามีการเลิกลากันแบบกระทันหัน ไม่อยากที่จะ ผูกพันกันต่อไปนะคะ ซึ่ง คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ มีการจบลง มีการเลิกลากัน และมีการ จบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สิบถ้วย สิบเหรียญ และแล้วพลังงานแห่งความทดแทนในเรื่องของความรัก จะมาเติมเต็มในส่วนที่คุณจบไป ในส่วนที่คุณหายไปนะคะ จะเป็นการเริ่มใหม่ค่ะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นคุณอาจจะพบได้ในสถานที่ทำงาน หรือว่าในสถานที่ที่เป็นสถาบันทางด้านการเงินก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีคนชักนำเข้ามาก็ได้ค่ะ ซึ่งเป็นผู้หญิง หรือว่าเป็นบุคคลที่สามชักนำเข้ามาให้คุณกับเขาหรือเธอได้เจอกันนะคะ ซึ่งการเข้ามาครั้งนี้นะคะ เขาจะมาเติมเต็ม จะมาทดแทน และจะเป็นการทดแทนที่เติมเต็มซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือว่าเรื่องการใช้ชีวิตคู่นะคะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นคนที่มีฐานะทางด้านการเงินค่อนข้างดี และมีตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างสูงค่ะ จะทำให้คุณมีแต่ความสุขสบาย และมีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง มีความสมบูรณ์ในชีวิตคู่ชีวิตรักเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นในอนาคตข้างหน้าจะเป็นเช่นไรบ้างหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เรามารับชมรับฟังกันนะคะ ได้ไพ่ความเชื่อใจนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้น มีแต่ความเชื่อใจ มีแต่ความเชื่อมั่น ซึ่งมอบให้กันและกันนะคะ ได้ไพ่การทำความรู้จักการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ การที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นได้มีการติดต่อ มีการสื่อสาร มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคง และมีความยั่งยืนยาวนานค่ะ ได้ไพ่การแบ่งแยกหรือว่าการแยกกันอยู่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นคุณเองหรือไม่เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะผ่านเหตุการณ์แยกกันอยู่ หรือว่าหย่าร้างจากคนรักคู่สมรสหรือว่าคู่ครองก็ได้นะคะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามมารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปคนกำลังกดออดหน้าประตูนะคะ ติ้งนอง รูปนก รูปคนกำลังเดินมาด้วยความมุ่งมั่น และรูปกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นที่คุณจะดึงดูดเขาเข้ามาให้เป็นคู่แท้คู่ชีวิตนะคะ คุณจะดึงดูดเขาด้วยพลังงานแห่งความทดแทนค่ะ เขาจะมากดติ้งนองหน้าประตูคุณนะคะ เพื่อมาสร้างความสัมพันธ์ เพื่อมาพบเจอคุณ และมาบอกรักกับคุณนะคะ รูปนกเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะข้ามน้ำข้ามทะเล เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ เขาจะมีความมุ่งมั่นทำให้คุณมีแต่ความสุขค่ะ เต็มไปด้วยพละกำลังที่จะปกป้องดูแลคุณนะคะ และรูปกรอบสี่เหลี่ยมก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ จะมีกรอบแห่งความสุข กรอบแห่งความสมหวัง และกรอบแห่งความมั่งคั่งและร่ำรวยล้อมรอบคุณไว้นะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีตุล ราศีเมษ ราศีธนู ราศีกรกฎ หรือว่าราศีกุมก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร B T U D N O I F และก็ R ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สี่ หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต คุณกำลังดึงดูดใครเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิต เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร The Sun Strength Wheel of Fortune ในอดีตที่ผ่านมานะคะ พลังงานความรักของคุณนะคะ เป็นพลังงานของความอดทนและความ ต่อสู้นะคะ คุณอาจจะอดทนเพื่อคนในครอบครัวเพื่อคนที่คุณรัก หรือว่าเด็กๆในการดูแลของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าอดทนในเรื่องของการ มีภาระหน้าที่ทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายนะคะ หรือไม่อีกกรณีหนึ่ง คุณอดทนต่อโชคชะตาที่คุณได้รับอยู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ และตัวคุณเองก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรค และฟันฝ่า สิ่งต่างๆมาด้วยความแข็งแกร่ง และความ เชื่อมั่นในตัวเองที่มีอยู่ทำให้คุณมีความสง่างามและอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ The Star สองถ้วย และแล้วพลังงานแห่งการต่อสู้ และพลังงาน แห่งความแข็งแกร่งของคุณนะคะ หมุนวงล้อแห่งโชคชะตานะคะ นำพาให้เขาหรือเธอคนนั้นเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตกับคุณนะคะ จะเป็นพลังงานดึงดูดให้เขาเข้ามาเป็นแสงสว่างที่เติมเต็มให้กับชีวิตคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานทางแวดวงเกี่ยวกับความสวยความงาม หรือว่าทางด้านสื่อโซเชียลก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในวงการภาพยนตร์ หรือทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลต่างๆก็ได้นะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างแดนลูกครึ่ง หรือว่าคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ คนต่างประเทศมาอยู่ในเมืองไทยก็ได้นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณมีพลังงานแห่งการต่อสู้และการแข็งแกร่งเป็นการเรียก สิ่งต่างๆ สิ่งดีๆ เข้ามาหาคุณนะคะการที่คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะได้เจอกันนะคะ อาจจะเจอกันทางสถานที่ที่เป็นเกี่ยวกับภูมิประเทศที่มีสภาพอากาศอบอุ่น หรือว่าสถานที่ที่เป็นเกี่ยวกับ สิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้พบเจอมาก่อน อาจจะเป็นท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าท่องเที่ยวในสถานที่ต่างจังหวัดต่างแดนต่างถิ่นที่คุณไม่เคย พบมาก่อน จะทำให้คุณมีโอกาสได้เจอกับเขาหรือเธอคนนั้น หรือจะเป็นสื่อโซเชียลทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะได้เจอกันแล้ว หรือไม่ก็อยู่ในระหว่างศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ เรามารับชมรับฟังกันนะคะ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้น Soulmate คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคู่ soulmate กันนะคะ Very soon เขาหรือเธอคนนั้นจะเข้ามาหาคุณ จะมาขอคุณแต่งงาน หรือไม่จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกับคุณ เป็นคู่แท้คู่ชีวิตกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ได้ไพ่คำร้องขอหรือคำอธิษฐานเกี่ยวกับคู่รักเกี่ยวกับโซลเมทนะคะ ขอให้คุณอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ก็จักรวาลนางฟ้านะคะ ซึ่งท่านจะส่งคนที่คุณร้องขออธิษฐานไว้ให้มาเป็นคู่กับคุณ ให้มาเป็นรักแท้ ให้มาเป็นคู่โซลเมทของคุณนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่คุณจะได้เจอคู่แท้คู่ชีวิตคู่โซลเมทของคุณค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สี่ มารับชมรับฟังกันเลยนะคะ พี่เต๋าขึ้นรูปคนกำลังวิตกกังวลนะคะ รูปคนกำลังเดินออกสู่ประตูแห่งโลกกว้างนะคะ รูปโล่ป้องกันภัย รูปกระโจมแห่งความสุข และตัวอักษร L นะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณด้วยพลังงานดึงดูดของคุณที่มีเป็นพลังงานแห่งการต่อสู้ และพลังงานแห่งความแข็งแกร่งนะคะ เขาจะเข้ามาบอกรักคุณค่ะ มาบอกว่า I love you นะคะ และคุณไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทั้งนั้นค่ะ คุณเปิดใจเปิดกว้างกับโลกภายนอกที่เขาหรือเธอคนนั้นจะนำแต่สิ่งดีๆ นำสิ่งที่มีความสุขมาให้กับคุณนะคะ เขาจะปกป้องดูแลคุณเปรียบเสมือนอัศวิน หรือว่าแม่ทัพที่คอยปกป้องคุณให้ไม่มีพยันอันตรายใดๆ เข้ามาทำร้ายคุณได้นะคะ และกระโจมแห่งความสุข คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปฮันนีมูนได้ไปเที่ยว หรือว่าได้ไปเปิดหูเปิดตาในสถานที่แปลกๆใหม่ๆ อาจจะเป็นซาฟารีหรือไม่ก็สวนสัตว์ต่างๆ หรือไม่ก็ในสถานที่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีเมถุน ราศีธนู ราศีสิงห์ ราศีกัน หรือว่าราศีพิจิกก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร E O C S M N D K และก็ R ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ